มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและเผ่าพันธุ์โฮมินิดในรามายณะ หนึ่งในตัวละครที่สำคัญที่สุดในรามายณะ คือวานารา รามายณะไม่เคยกล่าวถึงวานาราว่าเป็นลิง ตามคำอธิบายในรามายณะ วานารา คือมนุษย์สายพันธุ์พิเศษที่ดูเหมือนลิง เช่นหนุมาน สุครีพ นาลา และนิลา บุตรชายของสถาปนิกสวรรค์ พระวิศวกรรม คือวานาราบางส่วนที่กล่าวถึงในรามายณะ วามิกิยังระบุด้วยว่า สปีชีส์นี้มีอยู่ทางตอนใต้ของอินเดีย และปกครองอินเดียตอนใต้ไม่มากก็น้อย รวมทั้งไทย เมียนมา มาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศอื่น ๆ ทางตะวันออกเฉียงใต้ ในบทความนี้ เราจะเห็นหลักฐานต่าง ๆ ที่แสดงว่านีแอนเดอร์ทัลหรือโฮโมเซเปียนเป็นคนละสายพันธุ์ที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ ต่อมาเนื่องจากการอยู่รอดของสัตว์ที่เหมาะสมที่สุดและการรบกวนทางระบบนิเวศต่างๆ ทำให้สัตว์ชนิดนี้สูญพันธุ์ไป ความหมายของวานารา วานาราเกิดจากการรวมคำสันสกฤตสองคำ วานหมายถึงป่า และนาราหมายถึงมนุษย์ ดังนั้น วานาราจึงมีความหมายตามตัวอักษรว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในป่า อย่างไรก็ตาม นักวิชาการสันสกฤตบางคน ระบุว่าวานารา ยังหมายถึงมนุษย์ที่ดูเหมือนลิง โดยสังเกตว่าลิงอาศัยอยู่ในป่าด้วย วานาราไม่ใช่ลิงอย่างแน่นอน เนื่องจากลิงถูกเรียกว่าวานาคาปิ หรือคาปิ หรือมาคัตธาในภาษาสันสกฤต เหตุใดการค้นหาหลักฐานของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลจึงเป็นเรื่องยากในอินเดีย จากการศึกษาวิวัฒนาการทางโบราณคดี และวิทยาศาสตร์ นีแอนเดอร์ทัลเป็นสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในยุโรป แอฟริกา และเอเชียตะวันตก โดยเริ่มต้นเมื่อ 230,000 ปีที่แล้ว มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลมีกระดูกไฮออยด์ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถพูดได้ และดูเหมือนมนุษย์อย่างใกล้ชิด แม้ว่าจะพบหลักฐานบางอย่างของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ แต่การค้นหาหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับไพรเมตโบราณในอินเดียนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากชาวอินเดียปฏิบัติตามประเพณีทางวัฒนธรรมที่ยาวนานมาก ในการเผาศพหลังความตาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ก็ตาม นอกจากนี้กระดูกในคาบสมุทรอินเดียยังสลายตัวในเวลาไม่กี่พันปี สิ่งนี้ทำให้การค้นหาร่องรอยของมนุษย์ยุคหินในอินเดียยากยิ่งขึ้นไปอีก นักอินโดวิทยาพูดอย่างไรเกี่ยวกับมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและรามายณะ นักอินโดวิทยาบางคนคิดว่า รามายณะเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในยุคโบราณที่มีมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและมนุษย์โบราณอาศัยอยู่บนโลก ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์อินเดียและยุโรปบางคนอ้างว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ปีที่แล้ว มีหางซึ่งมีลักษณะคล้ายกันมากกับวานารา เหมือนหนุมาน และสุครีพ นักประวัติศาสตร์บางคนเสนอว่าวานารา คือมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลที่อาศัยอยู่ในอินเดียใต้เมื่อ 500,000 ปีที่แล้วเป็นอย่างน้อย แต่นักอินโดวิทยาบางคนเชื่อว่าวานาราเป็นสายพันธุ์ที่แยกจากกัน เช่นโฮมินิด หรือลิงที่พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น คำอธิบายที่กล่าวถึงในรามายณะ ตรงกับคำอธิบายสมัยใหม่ ทางมานุษยวิทยาของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล ยกเว้นลักษณะของหาง ทั้งวานาราและนีแอนเดอร์ทัล มีหน้าผากที่ลาดเอียงร่างกายมีขนดก กระดูกขากรรไกร ปากที่ยื่นออกมาเป็นต้น เหตุผลที่นักมานุษยวิทยาสมัยใหม่ ไม่พบหางก็เพราะหางของวานารา ไม่มีกระดูก และด้วยเหตุนี้จึงถูกย่อยสลายภายในเวลาไม่กี่ปี หากคุณอ่านคำอธิบายของอาณาจักรวานารากิกินทา คุณจะพบว่ามีลักษณะเหมือนเครือข่ายของถ้ำบนภูเขาใต้ดินที่เชื่อมต่อกันอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่นักมานุษยวิทยาสมัยใหม่พูดถึงมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลที่อาศัยอยู่ในถ้ำ เห็นได้ชัดว่าวานารามีร่างกายแตกต่างจากมานาวามนุษย์แต่แน่นอนว่าพวกมันไม่ใช่ลิง จริงๆ แล้วปัญหาของนักมานุษยวิทยาและนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ก็คือ เนื่องจากวานาราไม่มีอยู่จริงในปัจจุบัน พวกเขาจึงพยายามจินตนาการวานาราในแง่ของบางสิ่งหรือบางคนที่พวกเขารู้จักหรือเคยเห็น ดังนั้น เปรียบเทียบกับโฮโมอีเรกตัสและมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล อาจเป็นคนละสายพันธุ์กันก็ได้ รามายณะยังกล่าวถึงหมีเหมือนมนุษย์ ไม่เพียงแต่สัตว์จำพวกลิงเท่านั้น ที่ถูกกล่าวถึงในรามายณะ แต่ยังรวมถึงสัตว์ที่มีชีวิตอื่นด้วย ชัมพวัน มีเหมือนมนุษย์ที่กล่าวถึงในรามายณะ คล้ายกับเยติในส่วนอื่นๆของโลก เยติยังเป็นที่รู้จักกันในนามมนุษย์หิมะ กล่าวกันว่าพบได้ในพื้นที่น้ำแข็งของโลก มีเรื่องราวมากมายที่อิงจากตัวละครดังกล่าว แม้ว่าจะไม่มีการค้นพบฟอสซิลเพื่อสรุปการมีอยู่ของพวกมันก็ตาม หมีถูกเรียกว่าพาลูกะ ในภาษาสันสกฤตดังนั้น ชัมพวันจึงไม่ใช่หมีอย่างแน่นอน แต่มีลักษณะคล้ายหมีอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับวานาราที่มีลักษณะคล้ายลิง หลักฐานจากรามายณะ ว่าวานาราเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล อ้างอิงจากรามายณะ วานารา มีอยู่ทั่วโลกแต่มีอำนาจเหนือกว่าในภาคใต้ของอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาณาจักร คิกินทา ซึ่งเป็นสถานที่เล็กๆ ใกล้กับฮัมปี ในรัฐกันนาตากปัจจุบัน เมื่อพระรามตัดสินใจโจมตีลังกา สุครีพหัวหน้าแห่งวานารา ได้เรียกวานาราจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้าร่วมกองทัพพระรามในอินเดียตอนใต้ วานาราจากทั่วโลกรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ช่วยเหลือพระราม และมาจากภูมิภาคต่างๆ เช่นเทือกเขาหิมาลัย วินทยา รัฐมัธยประเทศในปัจจุบัน ยอดเขาพระเมรุ อยู่ในทิเบตปัจจุบัน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงสถานที่บางแห่งที่ไม่พบในอินเดียเช่นถ้ำคีรี อัชราพรวัดเป็นต้น วาลมิกิยังกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า วานารามาจากแดนไกลซึ่งมีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่เสมอ หรือตกอยู่เสมอ คนฉลาดจะเข้าใจทันทีว่าวาลมิกิกำลังพูดถึงเขตขั้วโลก เนื่องจากไม่พบหลักฐานของวานาราที่ใดในโลก จึงอนุมานได้ว่ารามายณะเป็นเรื่องราวที่เก่าแก่มาก มีอายุอย่างน้อย 2-3 ล้านปี สมัยนั้น ทางตอนใต้ของอินเดียเต็มไปด้วยป่าทึบซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่เห็นได้ชัดจากแนวเทือกเขาซายาดรีในปัจจุบัน วาลมิกิกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าวานาราดูเหมือนลิง และมีลักษณะของลิง เช่น วาลมิกิเรียกสมาชิกของกองทัพวานาราว่ากปิกุญชร ซึ่งในภาษาสันสกฤตหมายถึงลิงขนาดเท่าช้าง วาลมิกิอนุมานว่าวานารา ไม่เหมือนลิงตัวเล็กทั่วไป แต่เป็นลิงคนละสายพันธุ์ มีร่างกายแข็งแรง และมีลักษณะเหมือนลิงมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล วาลมิกิยังใช้คำเช่น นิยม อธิระจิตตะ ซึ่งหมายถึงผู้มีใจโลเลไม่สิ้นสุดลักษณะของลิง และกปิตัม อนาวสติธรรม ซึ่งหมายถึงผู้ที่ไม่สามารถอยู่ในที่หนึ่งชั่วขณะได้ ลักษณะของลิง หลักฐานจากมหาภารตะ ว่าวานาราเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล ในมหาภารตะ เมื่อพระกฤษณะพบกับชัมพวัน มนุษย์หมีจากเรื่องรามายณะ กฤษณะกล่าวว่าชัมพวันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตชนิดสุดท้ายที่ยังมีชีวิตรอด พระกฤษณะยังกล่าวด้วยว่าตั้งแต่เผ่าพันธุ์ของเขาหายไป เขาไม่ได้รับการต้อนรับในสังคมอีกต่อไป ชัมพวันได้รับพรจากท่านพระรามให้มีอายุยืนยาวอาศัยอยู่ในถ้ำ กฤษณะพูดสิ่งเดียวกันกับหนุมาน ได้รับพรจากความเป็นอมตะ ซึ่งหมายความว่าหนุมานเป็นคนสุดท้ายในบรรดาวานารา มหาภารตะ ประวัติศาสตร์ของสหัสวรรษที่ 3 3076 ปีก่อนคริสตกาล ยืนยันความจริงที่ว่าวานาราและเยติสูญพันธุ์ไปแล้ว ดังนั้น มหาภารตะจึงยืนยันถึงการมีอยู่ของพระรามและสัตว์ทุกชนิดที่กล่าวถึงในรามายณะ ไม่มีเหตุผลใดที่ฤาษีวยาสะควรพูดถึงชัมพวันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราว หากเขาตั้งใจที่จะเขียนเรื่องราวสมมุติของสงครามระหว่างปาณฑพและเการพ นี่ก็หมายความว่ารามายณะเป็นประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่มากของอินเดีย ซึ่งนำไปสู่อารยธรรมอื่นๆ ในอเมริกา เอเชีย และยุโรปเป็นต้น รามายณะและมหาภารตะเป็นประวัติศาสตร์อินเดีย ไม่ใช่ตำนาน บันทึกประวัติศาสตร์โบราณในภาษาสันสกฤตระบุอย่างชัดเจนว่ารามายณะและมหาภารตะเป็นอิติหาสะ ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องราว รายละเอียดเกี่ยวกับหลักฐานทั้งรามายณะและมหาภารตะ อย่างน้อย 50 รายการ แม้แต่ 18 ปุราณะ หมายถึงเรื่องราวของสมัยโบราณ ก็ยืนยันรายละเอียดที่กล่าวถึงในมหาภารตะ และรามายณะ วาลมิกิหรือวยาสะ ไม่เคยบอกว่าพวกเขากำลังเขียนเรื่องราว ไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ข้อมูลทางดาราศาสตร์ และลำดับเหตุการณ์และอื่นๆ ในเรื่องราวสมมุติชาวอินเดียโบราณไม่เคยมีประเพณีการเขียนเรื่องราว เนื่องจากพวกเขาไม่เคยขาดแคลนวีรบุรุษในชีวิตจริง ตอนนี้ฉันจบด้วยการถามคำถามกับคุณ เนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่ารามายณะเกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อนในเตรตายุค คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีเผ่าพันธุ์มนุษย์บางชนิดเช่นมนุษย์หมีและมนุษย์ลิงอยู่ในเวลานั้น